นะครับ หลังจากที่ทำวันนั้นนะครับ วันนี้ก็กำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ใส่เกียร์ใส่สายพานนะครับ ใส่มูเล่นะครับ เครื่องช็อปนะครับ ก็ จะพ่นสีนะครับ แต่ดูรายละเอียดให้ครบ ตั้งโซ่ตั้งสายพานให้ได้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เกือบ 100% นะครับ เหลือพ่นสีนะครับ ก็เต็มร้อยแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ จะไปส่งที่ ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ที่ติดตามนะครับ ตั้งใจทำนะครับ ตัวแต่ละตัวนะครับกว่าจะเสร็จก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ รายละเอียดก็เยอะนะครับ แต่นำไปใช้น่าจะคุ้มค่าเงินแน่นอนนะครับ เงินที่ท่านเสียไปครับ เราก็ ดูแล นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้คน ทำคลิปนะครับ หรือว่า ทำชิ้นงานนะครับ เพื่อ พัฒนา ให้ทัดเทียมกับของต่างประเทศนะครับ ครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ตอนไปรีวิวที่บ้านลูกค้าก็จะถ่ายทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ